เพื่อให้การสแกนมันค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ สำหรับแม่เหียะนะคะก็จะมีหนังสือที่เข้ามาแต่ละวันประมาณหนึ่งร้อยฉบับที่เข้ามานะคะ กลุ่มกลุ่มการใช้งานของฟังก์ชันเมนูต่างๆจะมีอยู่แค่นี้เลยนะคะมีอยู่แค่นี้อันนี้เป็นหน้าหลักแล้วนะคะกลุ่มแรกนะคะธุรการกลางกลุ่มการใช้งานก็คือธุรการกลางเขาก็จะเอาหนังสือที่ได้รับมาสแกนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะหรือถ้ากรณีที่เราดาวน์โหลดหนังสือจากของจังหวัดหรืออำเภอเนี่ยถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาในตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องสแกนใหม่แล้วนะคะ กรณีที่จะมีคำถามของคณะอื่นบอกว่าเอ๊ะแล้วเขาจะต้องมีการตอกเลขลงไปในหนังสือไหมของแม่เหียะยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออฉบับนี้มันเป็นเลขลับอะไรอาจจะใช้การเขียนมือ ลงไปในหนังสือที่หัวหนังสือก็ได้นะคะเสร็จแล้วมันจะพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่เมนูการแทงหนังสือนะคะแทงหัวหนังสือกรณีการแทงหัวหนังสือค่ะทางธุรการกลางเนี่ยธุรการกลางห้องนี้เขาจะขึ้นร่างมาก่อนร่างว่าหนังสือฉบับนี้น่าจะเป็น สำนักปลัดน่าจะเป็นกองช่างน่าจะเป็นกองนู้นกองนี้เนาะ คำว่าน่าจะเป็นเนี่ยพอขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเรากดเมนูนี้นะคะ การเข้าถึงแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะรหัสของพี่จะเป็นรหัสที่สามารถที่จะแทงหนังสือได้นะคะ แทงหนังสือว่าอนุมัติให้หนังสือฉบับนั้นเข้ากองไหน โดย เราก็ไม่ได้เหนื่อยมาจะต้องมานั่งคลิกเองทางนี้เขาจะขึ้นร่างมาก่อนพอเขาขึ้นร่างมาเสร็จปุ๊บสมมติว่าหนังสือฉบับนี้เขาเห็นว่าน่าจะเป็นที่สำนักปลัดถ้าเราวินิจฉัยแล้วว่าไม่ใช่สำนักปลัดมันควรจะเป็นกองยุทธศาสตร์ ก็จะมีเมนูให้เราเปลี่ยนกองได้นะคะไม่ต้องย้อนกลับมาที่ตรงนี้แล้วนะคะเราสามารถเปลี่ยนกองได้เองแต่ถ้าเราเห็นว่าโอเคมันก็ถูกต้องแล้วมันเป็น สำนักปลัดถูกต้องแล้วกดเห็นชอบระบบก็จะจ่ายหนังสือไปที่กองเลยนะคะระบบตัวนี้อ่าไม่ว่าเราจะลงรับเลขที่หนังสือเท่าไหร่เลขเท่าไหร่ก็ตามวันที่เท่าไหร่ก็ตามถ้ามันติดชั้นความด่วนด่วนที่สุดด่วนมากด่วน มันจะเด้งขึ้นมาเป็นลำดับแรกให้ แล้วก็ใส่สีไว้ให้ด้วยถ้าแดงด่วนที่สุดมันก็จะเป็นสีแดงค่ะไล่สีลงมาอันนี้เหมือนบังคับว่าเราต้องทำฉบับนี้ก่อนอ่าค่ะก็ ประมาณนี้ปุ๊บทันทีที่เราจิ้มตัวเรานะทันทีที่ผู้ผู้มีรหัสเข้าแทงหนังสือเนี่ยจิ้มอนุมัติหนังสือปุ๊บ สิ่งที่ตามมา อีกอันหนึ่งก็คือ ไลน์ Notify ไลน์ Notify จะส่งให้อัตโนมัติพร้อมกันตะกี้เราจิ้มหนังสือฉบับนึงไปลงสำนักปลัดเนาะ เห็นไหมรูปลายสำนักปลัดหนังสือรับสกเขาจะส่งมาทันที ฉบับนี้ อันนี้เจ้าหน้าที่สำนักปลัดจะอยู่ในกลุ่มไลน์นี้ ระบบตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ทันทีที่จิ้มปุ๊บตัวนี้เด้งทันทีอ่า สมมุติสำนักปลัดหัวหน้าสปเจ้าหน้าที่ในสปเอ๊ะฉันอ่านเรื่องเอ้ยอันนี้มันความรับผิดชอบของฉันนี่หว่าอยากจะดูหนังสือไม่ต้องเข้าระบบค่ะกดตัวนี้ หนังสือก็ขึ้นเลยเพราะส่งไปไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เลยอัตโนมัติ ค่ะ อะไรนะคะ พอพอพอเราพอเราอนุมัติปุ๊บเขาถึงจะเอาตัวจริงไปส่งให้เพราะเขายังไม่ส่งก่อนเขากลัวเราเปลี่ยนกอง อ่าพอเราบอกว่าอนุมัติปุ๊บระบบมันจะเด้งมาห้องนี้ด้วยห้องนี้อ๋อโอเคลองลองปลัดอนุมัติให้เป็นสำนักปลัดละเขาจะเอาหนังสือฉบับนี้ตัวจริงไปส่งให้สำนักปลัดแต่ถ้าเป็นไฟล์มาก็ไม่ไม่ส่งแล้วกรณีที่เขาส่งมาเป็น paper เขาก็จะทยอยส่งแยกกองเลยค่ะกองนี้กองนี้กองนี้เอาตัวจริงไปส่งที่กองกองจะถือไว้ก่อนอ่ากองถือไว้ก่อนกองมาทำอะไรต่อ กองจะลงรับ พอเขาเห็นมีหนังสือถูกจิ้มเข้ากองเขา เขาจะ กดเมนูนี้ลงรับกองลงรับกองมันจะดูดรายละเอียดของหนังสือฉบับนั้น เข้าไปเป็นการลงรับของกองและบรรลันนิ่งเลขของกองอัตโนมัติให้อีกชั้นหนึ่งแสดงว่าทะเบียนหนังสือมันจะกลายเป็นมีทะเบียนกลางแล้วก็เกิดทะเบียนของกองขึ้นมาอีกหนึ่งเลขแต่ว่าไม่ต้องมาทำอะไรแล้วนะคะแค่กดกดรับอันเดียวเลยระบบมันก็รันรันรันให้เลยค่ะแล้วพอลงรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเกษียณหนังสือนะคะการเกษียณหนังสือที่แม่เหียเนี่ยตั้งรหัสไว้ให้เป็นผอ.กองเป็นคนเกษียณคนแรก เราไม่ได้ใช้ธุรการในการเกษียณเพราะธุรการก็ แค่ย่อเรื่องแล้วก็เรียนเพื่อโปรดพิจารณามันก็ มันยาวเฟ้ยแต่ว่า สำหรับตัวพี่พี่ชอบอ่านหนังสือจากฉบับหลักจริงเพราะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้องๆจะสรุปสาระสำคัญครบหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยขอเป็นขอเป็นผอ.เถอะแล้วผอ.ต้องใส่ความเห็นมาด้วยว่าจะให้ทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ว่ามาเลยอ่าไม่ต้องไปให้เด็กเขา นั่นแล้วอ่าเด็กไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเสียเวลาทำงานค่ะเด็กแค่แค่กดเมนูรับก็พอแล้วระบบมาที่การเกษียณหนังสือเริ่มต้นการเกษียณที่ผู้อำนวยการกองค่ะผู้อำนวยการกองก็จะเกษียณหนังสือนะคะ แล้วเงื่อนไขของเราอย่างที่บอกค่ะผู้อำนวยการกองต้องใส่ความเห็นด้วย <laughs> ว่าจะให้ทำอะไรยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเกษียณค่ะหน้าเกษียณเข้ารหัสพี่ได้ไหมจะได้เห็น อันนี้เข้าจากรหัสน้องธุรการกลางเขาจะเข้าเมนูเกษียณไม่ได้ พอเข้ามาที่เมนูเกษียณนะคะอ่าพอมาหน้าเกษียณหนังสือปุ๊บเนี่ย ดูภาพรวมดูได้ค่ะว่าหนังสือฉบับนี้เอ้ยไม่ใช่หนังสือฉบับหนังสือทั้งเทศบาลเนี่ยตอนนี้อยู่ในอยู่ในมือใคร สถานะมันจะโชว์ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่ใคร ใครไม่ใครใครไม่ขยันก็จะโชว์กันตรงนี้เนาะอ่าแต่ถ้าเราถ้าเราจะเกษียณของเรานะคะเราจะเกษียณของเรา มันก็จะกองเฉพาะที่ เป็นรองปลัด ขึ้นมาให้นะคะพอเราจะเกษียณเราก็กดตัวนี้ ปุ๊บจะขึ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มานะคะหลังจากนั้น ตัวนี้คือที่ผู้อำนวยการเขาเกษียณมาจะต่อด้วยของเราค่ะเราก็กรอกลงไป จะมีอะไรยังไงก็ก็กรอกลงไปนะคะตัวนี้เป็นข้อความอัตโนมัติที่ขึ้นไว้ให้นะคะพอกดลงนามลายเซ็นก็วิ่งในทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะอ่ะอันนี้ก็ว่าไปอย่างที่บอกค่ะการเกษียณมันก็จะหยิบ อีตัวที่มันมีจุดติดความด่วนขึ้นมาเป็นลำดับต้นให้นะคะก็ T E S D ใหญ่ D ใหญ่ S ใหญ่แล้วก็ A N T K A N A หลังจากที่เราเกษียณแล้วนะคะเราก็จะมีการส่งสัญญาณให้กับ คนถัดไปกับจากเรานะคะ ส่งสัญญาณแค่เป็นการแจ้งให้เขาว่าเรามีการเกษียณหนังสือไปอยู่ห้าสิบฉบับนะเราก็จะกดเมนู เอส เอ็ม เอส เพื่อแจ้งคนถัดไปว่า อ่า ฉันเกษียณหนังสือไปนะหกสิบฉบับช่วยเข้ามาดูด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะกดปุ๊บระบบก็จะวิ่งแจ้งไปให้คนนั้นทราบอัตโนมัตินะคะเสร็จแล้วพอท่านด่วนไม่เปลี่ยน ถ้าด่วนไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเอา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 ของให้มันมาด้วย เอาไปนั่น มันมันพอพอลองเอาไป สองหกศูนย์สองหก ศูนย์ ศูนย์หก สองหกศูนย์สอง อ่ะไม่รู้ว่าใครเปลี่ยนรหัสที่ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเวลาที่ผ่านการเกษียณคนสุดท้ายก็คือท่านนายกเนี่ยเขาจะโชว์กลับไปให้แต่ละกองทราบว่าท่านนายกได้เกษียณหนังสือฉบับนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปริ้นเอาใบหน้าเกษียณมาแมทช์กับตัวหนังสือตัวจริงค่ะซึ่งตัวนี้ไม่ไม่ได้บังคับว่าต้องต้องปริ้นนะคะก็อยู่ที่สบายใจอยากปริ้นมาติดก็แล้วแต่จะไม่ปริ้นก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ การสืบค้นการออกเลขนะคะก็สามารถที่จะรอรอดูค่ะ การสืบค้นการออกเลขก็สามารถที่จะดำเนินการได้อันนี้คงไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันของ DGA นะคะแต่ว่า ความง่ายของแม่เหียน่าจะมี มีมากกว่าของทาง DGA นะคะเพราะว่ากลุ่มเมนูที่ใช้งานเรามีแค่นี้เลย การสืบค้นก็ง่ายๆเลย
ข้อมูลเก็บไว้ที่ไหนอะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะปกติตอนนี้เขาส่งทางอีเมลกันแล้วไงพอมีอีเมลปุ๊บเนี่ยตอนนี้ส่วนราชการต่างๆเริ่มส่งเป็นอีเมลมาเราก็เปิดดาวน์โหลดอีเมลแล้วก็โยนเข้ามาได้เลยค่ะ บางเดี๋ยวนี้ก็บางแห่งไม่ส่งตัวจริงแล้วค่ะถ้าตามตาม สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เอ้ยระระเบียบที่ออกมาใหม่เนี่ยเขาไม่ต้องส่งตัวจริงก็ได้ ค่ะ แค่ส่งเป็นไฟล์ก็ถือว่าจบแล้ว เพราะฉะนั้นมันถึงจะต้องมีตัวระบบรองรับถ้าถ้าเราไม่มีระบบเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนปริ้นพิมพ์เอากระดาษ อันนี้มีคำถามไหมคะเดี๋ยวลองใช้ได้ค่ะระบบลองคลิกได้นะคะ แต่ทุกอย่างที่นี่จะจะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้น แม้กระทั่งการสแกนหนังสือ ส่ง แต่ละคนเนี่ยก็คือใช้เครื่องสแกนจากมือถือเพราะว่ามันสะดวกกว่า ลองคลิกได้สมมุติเราจะค้นหนังสือ อ่ะเราสมมติเราค้นสักอะไรหนึ่งเรื่อง เราค้นเรื่อง อ่าเอาเรื่องดูงาน เอาเอาคำว่าดูงาน
ใช่ไหม
และหนังสือ หนังสือการเดินหนังสือล่าสุด ออกจากห้องนายก ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ให้นายกจิ้มอย่างนี้
อันนั้นน่ะที่เอามาสอนเราตัวใหม่
สี่ทุ่ม อาจจะตื่นมาเข้าห้องน้ำขยันเขาที่หนังสือ ได้ค่ะได้ตลอดเวลาเลยอ่าลองดูซิยี่สิบ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ลองดูรายละเอียด ลองดูรายละเอียดมาตัวนี้จะเป็นตัวเอกสารตัวนี้จะเป็นหน้าเกษียณที่เลือกปริ้นได้นะคะ เอกสาร นะคะ ได้ตัวนี้หน่อยจะไปดูหน้าเกษียณ อันนี้กรอกได้ตั้งตั้งค่าไว้สองร้อยตัวอักษร ได้ครึ่งหน้าค่ะอยากเขียนอะไรอยากอะไรก็ ใส่ไปเลยแล้วก็ถ้ามันเกินระบบก็ปัดไปหน้าสอง
อันนี้ท่านปลัดนะครับท่านปลัดเป็นคนดำเนินการนะครับดำเนินการแค่ต่อไปเราจะต้องไปไปเคลื่อนทุกคนนะครับส่ง
ใช่ ใช่เอ่อตัวนี้มันก็จะรันเอ่อข้อความอัตโนมัติขึ้นมา ใช่ เอ่ออาจจะฟ้อง อันนี้พนักงานเราไปปรับระบบบ้านเลขที่ค่ะ เดินทีละซอย เพราะบ้านเลขที่มันไม่ได้เรียง มันจะโดดข้ามไปค่ะ
แล้วลองครับแล้วส่วนของโดรนนี้ใช้ นำไปใช้ยังไงมาประกอบกับอันนี้ครับ
อ๋อ ฐานข้อมูลพอเรามีอย่างนี้หมดแล้วเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้บางส่วนแต่ว่าถ้าเราจะไปใช้กับงานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเช่นการทำแบบแปลนการทำประมาณการการซ่อมถนนหนทางหรือการจัดเก็บรายได้เนี่ยภาพดำๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ เราก็เลยบินโดรนเองค่ะบินโดรนเองแล้วก็ overlay ภาพ ลงไป เวลาใช้งานเราก็ดึงชั้นข้อมูลต่างๆขึ้นมาผสมกันเช่นชั้นข้อมูลบ้านเลขที่ชั้นข้อมูลเรื่องของโฉนดที่ดินชั้นข้อมูลแหล่งน้ำมันจะถูกดึงทับซ้อนทับซ้อนทับซ้อนกัน ภาพมันก็จะไม่ดำแบบนี้ภาพก็คือภาพจริงเลยอย่างในงานภาษีเนี่ยค่ะสมมติเขามีที่สิบไร่เดินนับต้นกล้วยนี่สามวันก็ยังไม่เสร็จแต่พอภาพโดรนปุ๊บนับจากนับจากภาพของโดรนเลยต้นกล้วยคุณบอกว่ามีสองร้อยเรานับได้หนึ่งร้อยยืนยันกันด้วยภาพส่งการประเมินเราเอาภาพจริงปริ้นส่งให้ด้วย จะได้ไม่ต้องโต้เถียงค่ะ
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในในส่วนของอ่าถ้าเป็นอาคารเราไม่เราไม่ทราบว่าพื้นที่ของอาคารเนื้อที่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
อ๋อทราบค่ะ ใช้ใช้การขึ้น building ของอาคารเลยถ้าภาษีอะค่ะเขาจะใช้สิ่งปกคลุมพื้นดินก็คือขอบหลังคาบ้านไม่ได้ใช้เสานะใช้ขอบหลังคาค่ะเพราะฉะนั้นภาพด้านบนนะคะ
อ่าฮะ ขอบหลังคา อ่าฮะ
เอาเครื่องมือสมมติว่าหลังคามันไม่ใช่ กว้างคูณยาวเนาะมันก็จะไปแบบยึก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 
ครับ อ่า
เอาตัวเครื่องมืออะค่ะ วัดไปตามสเกลเลยมันก็จะเป็นสเกลจริงขึ้นมาอย่างสมมติหลังคาอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราวัดไปเลยตึ๊ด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 มาจบกันระบบก็จะคำนวณตารางเมตรให้อัตโนมัติเลย
ครับ แต่ในส่วนของค่าเสื่อมหมายถึงอายุของอาคารอะไรพวกเนี้ยก็ต้อง
อ่ะมาผนวกกับ
อ่า
มาผนวกกับชั้นข้อมูลของอ่า ไอ้นี่ทะเบียนราษฎร์
ทะเบียนราษฎร์
บ้านหลังนี้มาจดทะเบียน
อ่า
ขึ้นบ้านเลขที่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
อ่าดึงชั้นข้อมูลนี้เข้ามาค่ะอย่างบ้านเลขที่ตะกี้จะมีเลยว่าบ้านหลังบ้านเลขที่หลังนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่อ่าเสร็จแล้วดึงฐานข้อมูลในเรื่องของการจดทะเบียนประเภทโรงงานการจดทะเบียนประเภทกิจการพาณิชย์ทับซ้อนเข้ามา
ครับ
มันก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้อ้าขออนุญาตเป็นบ้านนะแต่ประกอบกิจการพาณิชย์ประเภทอะไรมันจะเป็นการดึง ฐานข้อมูลมาทับซ้อนกันเพื่อประมวลข้อมูล
แล้วในส่วนของค่าขยะ เราใช้ฐานข้อมูลไหนในการเก็บ
บ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่
ค่ะ
ก็คือทุกหลังต้องเสียค่าขยะ
ยกเว้นบ้านจัดสรรหรืออาอาคารขนาดใหญ่ที่เขาขอไม่ให้รับบริการจากเรา เขาเป็นเอกชนเข้ามาเก็บ เช่น ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเอกชนมาจัดเก็บ
เขามาจ่ายเองหรือว่าต้องมีหนังสือไปทวงครับ
เขาจะเป็นการขออนุญาต ให้เอกชนเข้าจัดเก็บ หนึ่งหมื่นบาทค่าใบอนุญาต
หมายถึงว่าเราให้เอกชนไปเก็บให้เรา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อันนั้นคือกรณีที่เราจ้างเอกชนจัดเก็บในนามเทศบาล
อ่า
แต่มันมีอีกประเภทหนึ่งสมมุติบ้านจัดสรรของ Land and House ไม่ต้องการให้เทศบาลไปจัดเก็บเพราะเขาต้องการเก็บขยะทุกวัน
ครับ อ่า
แม่เหียะไม่มีศักยภาพที่จะเข้าเก็บทุกวัน
อ๋อ
เขาจะต้องทำหนังสือถึงเราแล้วเราอ่ะจะต้องแจ้งบอกว่าศักยภาพเราอ่ะไม่สามารถเก็บได้ทุกวันเขาก็จะไปจ้างเอกชนแต่เงื่อนไขคือเอกชนรายนั้นต้องมาผ่านการขออนุญาต
ครับ ครับ
จากเทศบาลตามพรบสาธารณสุขค่ะ ใช่เสียค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเป็นรายปีค่ะ
ว่าเอกชนมีรถเก็บขยะของเขา
ถูกต้องแต่คนที่มาขอน่ะมันต้องเหมือนกับแบบมีแหล่งทิ้งถูกต้องมีอะไรถูกต้องก่อนที่เราจะออกใบอนุญาตนะคะเป็นการอนุญาตให้เก็บผล เก็บผลถ้าอนุญาตทำลายก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง แต่หมุดบ้านเลขที่ที่เรามีการจัดเก็บค่าขยะตะกี้บ้านเลขที่ทั้งหมดเนาะเราก็จะมีอีกหนึ่ง layer ก็คือบ้านเลขที่ที่เรา เทศบาลเราให้บริการเก็บขยะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเขามันจะต้องมีบางเคสที่เอ่อมีอยู่ในฐานข้อมูลแต่ว่าไม่มาจ่ายค่าขยะล่ะครับ
จ่าย ถ้าไม่มาจ่ายค่าขยะเราจะมีหนังสือทวงไปแต่เราจะแนบ คิว อาร์ Code ตัวแอปพลิเคชันของการชำระค่าธรรมเนียมขยะออนไลน์ส่งไปให้ด้วย
ถ้าไม่จ่ายตั้งเป็นลูกหนี้ไหมครับ
ถ้าไม่จ่ายสตงบังคับให้ตั้งเป็นลูกหนี้ค่ะแต่และต้องตั้งเป็นลูกหนี้รายเดือนด้วย
อ๋อครับ
แต่ว่าระบบของของทางนี้จะมีระบบ ที่เรียนของค่าขยะใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้ดูของ การชำระค่าธรรมเนียมขยะของเนี่ยอันนี้เป็นตัวหน้าบ้านประชาชนชำระค่าธรรมเนียมขยะไม่ต้องเดินทางมาที่เทศบาลเข้ามาระบบตัวนี้แล้วก็จ่ายชำระได้เลยค่ะแต่หลังบ้านมันจะมีอีกหนึ่งรหัสในการเข้าถึงเขาจะมีการตั้งลูกหนี้จากระบบได้เลย เขาจะ report เหมือนตาราง Excel เนาะเหมือนออกมาเป็นมกรามีบ้านเลขที่อะไรจ่ายค้างบ้านเลขที่อะไรเป็นเงินเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกอย่างเราจะพยายามเคลียร์ให้เสร็จภายในปีงบประมาณ ก็จะมีการทวงแต่วิธีการทวงของเราเนี่ยเราจะแนบ คิว อาร์ code ตัวนี้ส่งไปให้ด้วยเพราะปัญหาของเขาก็คือฉันค้างจ่ายเดือนไหน ฉันจ่ายครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่หรือบางทีมีการเปลี่ยนมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าสแกนเข้ามาแล้วกรอกบ้านเลขที่เนี่ยจะมีประวัติการชำระของครัวเรือนนั้นอะ บอกรายละเอียดให้ทั้งหมด
ที่นี่มีฟ้องลูกหนี้เกี่ยวกับภาษี
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีป้ายมีค่ะ
ป้ายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไหมครับ มีใช่ไหมครับ
มีค่ะ
เยอะไหมครับ
กี่รายค่ะสี่ห้ารายสืบทรัพย์อยู่ค่ะ
อ๋อครับ
แทนจำหน่ายบ้านก็มีค่ะ แต่ ไม่ไม่ถึงกับขึ้นศาลสักทีอ่ะพอแบบ ถึงระหว่างสืบทรัพย์ก็ก็มาจ่ายแล้ว
ก็ไม่มาจ่ายแล้วอ๋อครับ
แต่ที่นี่ก็คือสมมติว่าถ้าห้าปีตัดเข้านิติกร
อ๋อให้นิติกรดำเนินการ
เราจะมี step อยู่เพราะว่าถ้าไปรอปีที่แปดที่เก้าฟ้องไม่ทัน
ครับ
แต่ว่าความความยากของท้องถิ่นนะคะ ตอนแรกอะที่มันมีกฎหมายอายัดออกมาเนาะเราอะส่งไปให้ที่
ครับ
หน่วยงานเขาทำแล้วเขาทำเรื่องตอบกลับมาว่าในเมื่อกฎหมายออกมาแล้วให้ให้เทศบาลมีสิทธิ์ที่จะอายัดได้เองก็เลยกลายเป็นว่าต้องกลับมาให้เทศบาลเป็นผู้สืบทรัพย์ฟ้องอายัด ค่ะ ใช่
ใช้ระเบียบไม่ใช่ตัวพรบ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ตอนตอนนี้แม่เหี่ยวก็เลยกลายเป็นที่ปรึกษาของเชียงใหม่อยู่
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเราเป็นเคสแรกๆที่เราทำ
ครับ
อย่างอันนี้ค่ะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีประวัติของคนคนนั้นให้ถ้าเข้ามาแต่ละปีมันก็จะมีรายละเอียดให้เลยว่าเขาจ่ายเงินแล้วเท่าไหร่เดือนไหนใบเสร็จเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละปีจะบันทึกให้แล้วก็ตัวนี้เจ้าที่เขาก็ประเมินด้วยว่าบ้านหลังไหนจ่ายแล้วเนี่ยค่ะ เป็นการผสมผสานการทำหลายหลายอย่าง อ๋อ
แล้วไอ้ ที่มันมี เมนูแปะอยู่หน้าเว็บไซต์อะค่าขยะ พอเขายื่นคำร้องแล้ว แล้วเขาเขาเขาจ่ายแล้วอะ ข้อมูลมันเด้งมาที่
ค่ะเขาจ่ายเขาจ่ายแล้วเขาก็จะแนบสลิปให้เราเนาะเราก็จะได้สลิปแล้ว
ที่น้องไหม
ที่หนูหลังบ้านหนูก็จะเห็นว่าเขาจ่ายแล้วหนูก็จะปริ้นออกมาแล้วหนูก็เอามาใน ในใบเสร็จอีกทีในไลน์แอดอีกทีนึงแล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้
อ่าฮะ มันก็ส่งเป็นไปรษณีย์ไปให้เขา อ๋อ
อ๋อก็คือก็คือเฉพาะทางเว็บไซต์แหละ
แค่นั้น
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ทางนู้นเขาจะเอารายละเอียดมาให้ทางเรา
แต่
ใช่ทางเรานี่
อ่า
แล้วเราก็จะออกไปเสร็จ
แหละในเว็บไซต์นี่แหละเราก็จะดูเองเราก็จะ
อ่า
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 ไปเช็คเอง
อ่า
เดี๋ยวเราเราก็ออกไปเสร็จในระบบอีแลนอีกทีหนึ่ง
คือ
ใช่
อืม
แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้เขา
เพราะว่า ใช่ค่ะทุกอย่างใบเสร็จจะอยู่ในไลน์แอปหมดเลย
อ่าก็คือสรุปแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ DGA มันเกี่ยวกับ ข้องกับลิงก์แค่แปะที่หน้าเว็บไซต์นั่นกับกับ e แอเรา
ใช่ ใช่ที่หน้าเว็บไซต์
แค่ในเว็บไซต์ครับไม่ได้เชื่อมโยงกับ DGA ก็เอามาเสียในค่า e แอ
ก็หมายว่าคือจะเก็บก็ต้องมาดูข้อมูลในตัวนั้นว่ามีใครชำระหรือเปล่าถูกไหมใครชำระปุ๊บเราก็ค่อยมาใส่ในออกไปเสร็จจากระบบอีแลนทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตอนตกเย็นมาเราก็มาเช็คว่ามีใครจ่ายบ้าง
อืม นอกจากค่าขยะแล้วรวมทั้งภาษีป้ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วย
ภาษีที่ดินของเราก็จะมีเป็น ไลน์ Official อยู่แล้ว
เขาเขาคือเขาจ่ายได้เหมือนกัน
เขาก็จะทักมา ไลน์ Official แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้เราก็ส่งไลน์ไปให้เขาแล้วเขาก็จะส่งสลิปกลับมาถ้าคนที่ไม่สะดวกเราก็ส่ง
ครับ
แบบแบบประเมินไปให้เขา
โอเค
ในไลน์ได้
ครับ
ในไลน์ Official ของเรา
อ๋อ โอเค
อำนวยความสะดวกให้เขาไม่ต้องเข้ามา
มีจาระบีไหมครับ จาระบี
แล้วมีบางเคสไหมที่ว่าเขาไม่มาเอาใบเสร็จ
มีบางเคสไหมที่เขาไม่เอาไปเสร็จ
เขาจ่ายตังค์แล้วหรือว่าเราส่งไปรษณีย์อย่างเดียว
ส่วนมากพวกหนูจะส่งไปรษณีย์ไปให้เลยค่ะไปตามที่อยู่ที่เขา
อ๋อส่งไปรษณีย์เป็นหลัก
แจ้ง
ใช่ค่ะแจ้งจะไม่มีตกค้าง
อืม
อ่า แต่ไม่ได้ใช้ภาพถ่ายใบเสร็จส่งไปให้เขาใช่ไหม
ภาพถ่ายใบเสร็จ
สแกนใบเสร็จแบบเนี้ย
บางคนที่ต้องการที่จะให้สแกนก็สแกนให้ก่อนแต่ว่ายังไงยังไงเราต้องส่ง
ก็ก็ได้ ใบเสร็จก็ต้องส่ง
ไปรษณีย์เพราะว่าเขาต้องมีหลักฐาน
อ่า
ในการรับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ